พระพุทธเจ้าเอาธรรมเอาวินัยเป็นใหญ่ เราตถาคต เมื่อเราตถาคตเข้าสู่นิพพานแล้ว หลักธรรมหลักวินัยเป็นตัวแทนของเราตถาคต เห็นไหมล่ะ ไม่ใช่ว่า พระผู้หลักผู้ใหญ่หรือพระผู้มีภาษามากเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า ถูกเข้าใจไหม เกิดว่าพระผู้หลักผู้ใหญ่มีเมียเราจะมีเมียด้วยนั่นเหรอ พระผู้หลักผู้ใหญ่กินเหล้าเราจะกินเหล้าด้วยอย่างนั้นเหรอ พระผู้หลักผู้ใหญ่ขับร้องรำทำเพลง สวนเสเฮฮาเราก็จะไปเหมือนพระผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเหรอ เราจะไปลงนรกด้วยเหรอ พิจารณาดูที ฝูงหงส์ทองห้อมล้อมอีกาเห็นไหมล่ะ ต่อไปในภายภาคหน้าเห็นไหมพุทธเจ้าตรัสไปแล้ว ศึกษาดูดิ ต่อไปในภายภาคหน้าพระผู้หลักผู้ใหญ่เถรานุเถระแต่เป็นพระที่ทุศีล พระเล็กพระน้อยผู้บวชใหม่เป็นผู้ที่พอรู้บุญรู้บาปอยู่บ้างเปรียบเสมือนหงส์ทอง พระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่เป็นพระทุทุศีลเปรียบเสมือนอีกา นั่นแหละฝูงหงส์ทองห้อมล้อมอีกา เราจะไปลงเหรอ ตายก็ตายดิตายเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาปกป้องหลักธรรมหลักวินัยกลัวตายกันเหรอเขาไม่ฆ่าเราก็ตายเขาก่อนนั่น นั่นที่มาวันนั้น ขอการว่าอาจารย์ถ้าจะจับผมสิขาลาเพศฆ่าผมซะเห็นไหมล่ะ พูดต่อหน้าหลวงปู่ผม บัดหมู่ใจ เสียดายพูดไม่ได้บันทึกไว้นะ ขอการว่าอาจารย์ ถ้าจะจับผมสึกเนี่ย ฆ่าผมซะ เพราะผมไม่มีคำว่าด่างพร้อยด้วยพระวินัย ผมไม่มีผมผิดข้อไหนผมไม่เคยขุดดินดาหญ้า ไม่เคยพลาดของเขียว เห็นไหมล่ะไม่เคยจับจ่ายใช้สอยเงินทอง ดีไม่ได้บอกว่าไม่เคยขับรถเล่น ไม่เคยเปิดเพลงฟังเต้นตึ้มตึ้มสนุกสนาน ไม่เคยไปเชียร์มวยไม่เคยไปเล่นบั้งไฟโอ้ยสารพัดไม่เคยเทศเลเทศเสียง ไม่เคยเป็นพระรับจ้างหาเงินหาทองเห็นไหมล่ะหลวงปู่ขาน หลวงปู่ขานก็ติดหลวงปู่ขาว เออท่านท่านท่านได้พูดขึ้นนี่มันน่าฟังนะ เดี๋ยวพระทุกวันนี้นะ รู้หรือเปล่าว่าพระไปนั่งชั่วโมง ฟังให้มีดีนะลูกนะ ฟังให้มันดีนะ ท่านพูดก็ดีสมเหตุสมผลเหมือนกันนะ พระสมัยก่อนไม่เป็นนี่ พระทุกวันนี้ไปนั่งชั่วโมง เออไปตรวจไปอะไรชั่วโมงหนึ่งหรือสองชั่วโมงเขาก็จ่ายมาแล้วนั่งชั่วโมงไปท่านว่า มันน่าเกลียดไหมล่ะพระเราท่านว่า